ขอเชิญญาติทั้งสองฝ่ายนั่งก่อนนะครับ คุณเปาเหวินหลงกับคุณหลินเจินเลีย จะทำการจดทะเบียนสมรสอย่างเป็นทางการแม้จะไม่มีพิธีทางศาสนาอะไรแต่ก็อยู่ท่ามกลางญาติมิตรและสักขีพยานทั้งหลายเราต้องยอมรับว่าเป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายเชิญเจ้าบ่าวอ่านคำสาบานได้ครับ เชิญเจ้าบ่าวอ่านคำสาบานครับ
ผมเปาเหวินหลงเต็มใจจะรับหลินเจินเลียเป็นภรรยา
ทนายจังกรุณาอ่านแทนเจ้าสาวด้วยนะครับ
ฉันหลินเจเลียเต็มใจจะรับเปาเหวินหลงเป็นสามีของฉัน
เชิญทั้งสองฝ่ายแลกเปลี่ยนแหวนกันครับ
มีอย่างที่ไม่เคยทำคืออยากจะซื้อแหวนเพชรสักวงมาสวมให้ผู้หญิงคนหนึ่งผมรักมากที่สุดเลย ผมมาแล้วนะ ผมมาแหวนแต่งงาน สวมให้คนที่ผมรักมากที่สุด เมื่อคุณใส่มันแล้ว คุณจะมีกำลังใจที่จะต่อสู้ต่อไป
สวยไหม แล้วอยู่นานเลยนะ นี่ไง ฉันให้ช่างเขาสลักชื่อของคุณลงในแหวนด้วยเห็นไหม เห็นไหมล่ะ เนี่ย เปาเหวินหลง
ผมใส่ไม่เข้าเลย วันที่สิบสอง วันแต่งงานของเรา คุณฟื้นสิคุณฟื้นหน่อยสิ คุณรับปากผม คุณจะใส่แหวนเพชรให้ผมดูไง ผมขอร้อง คุณตื่นได้ไหม เราจะแต่งงานกันนะ ทำให้งานเราสมบูรณ์หน่อยสิ
谁没有一些刻骨铭心事？谁能预计后果？谁没有一些？